เคียนนะครับผมที่ขุดขึ้นมาใหม่เหตุการณ์ประหลาดนะครับผมแล้วเขาบอกว่าแม่ตะเคียนไปหาเขาที่บ้านเลยจะ
บ่าวศักดิ์มาถ่ายคลิป ดูไลฟ์สดพอทุ่มหนึ่งเข้าไปทำวัดเจ้าแม่ตะเคียน
อืม
เขาไปสื่อเขาบอกว่าเขาอยู่ในน้ำอีกต้นหนึ่งเขายังไม่ขึ้นมา
จะมีโชคมีลาภหรือว่ามีอะไรอีกอยู่ในสิ่งลี้ลับอยู่ในแม่น้ำตรงนี้ สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube บ่าวศักดิ์คักอโร Channel วิสุภพรน้องนาเดียนะครับ วันนี้นะท่านผู้ชมครับผมพาท่านผู้ชมเดินทางมาที่นะครับผมด้านหลังของผมจะเป็นแม่ตะเคียนนะครับผมที่ขุดขึ้นมาใหม่นะครับผมที่ผมเคยได้มาถ่ายทำแล้วหนึ่งครั้งนะครับผมแล้วก็มาจุดธูปขอตัวเลขแนวทางให้กับ เอฟ ซี นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่วันนั้นผมมานะครับผมปรากฏว่าผมจุดธูปออกเพื่อนบ้านไปแล้วนะครับผมแม่นจริงๆเลยนะท่านผู้ชม
ออกเพื่อนบ้าน เจ็ดสามหนึ่ง
เจ็ดสามหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ
ออกทั้งบนทั้งล่าง
ออกทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับผมวันนี้ผมก็เลยมาขออีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อเป็นแนวทางของเพื่อนบ้านแล้วก็รัฐบาลไทยวันนี้ผมไม่ได้ขอเองนะครับผมวันนี้ผมพาแม่ร่างนะครับผมมีแม่ร่างมานั่งทำพิธีขอสื่อกับ แม่ตะเคียนให้แล้วเป็นเหตุการณ์ประหลาดนะครับผมหลังจากที่ผมไลฟ์สดไปแม่ร่างที่ดูอยู่ทางช่องผมเขาบอกว่าแม่ตะเคียนไปหาเขาที่บ้านเลย
แม่นค่ะ
เป็นการสื่อจิตของคนที่เขามีวิชาหรือว่าเป็นคนที่มีองค์นะครับผม
มีเซนส์
มีเซนส์แล้วก็ไปสื่อกันแล้วก็บอกว่าจะมีโชคมีลาภหรือว่ามีอะไรอีกอยู่ในสิ่งลี้ลับอยู่ในแม่น้ำตรงนี้ก็ยังไม่ทราบเดี๋ยวรอฟังนะครับผมแล้วก็วันนี้
สามารถสื่อได้
ครบกำหนดผมก็โทรไปแจ้งแม่ล่างว่าวันนี้ให้มาทำพิธีให้หน่อยแม่ล่างก็กำลังหยิบเอ่อกำลังหยิบ
เย็บ
ใบตองนะครับผมแล้วก็เอามาเย็บเป็นกลวยขันห้านะครับปรากฏว่าแม่ล่างบอกว่ามีการสะกิดกันอีกนะครับท่านผู้ชมครับเป็นการ
เย็บ เหมือนเหมือนแม่ตะเคียนรู้ว่าแม่ร่างจะมา
รู้ว่าจะมาวันนี้นะครับผมก็เลยไปสะกิดไปหากันนะครับท่านผู้ชมครับจะเป็นยังไงนั้นก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
อืม
อย่าลืมอย่าพลาด สิบหก มิถุนายนนี้ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับแม่ตะเคียนที่ขุดขึ้นมาใหม่ แล้วก็ให้โชคให้ลาภแม่นนะครับวันนี้ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นมาวันนี้เราไม่ได้มาลบหลู่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แต่อย่างใดแต่เรามาขอโชคขอลาภให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับของเซ่นไหว้ผมเตรียมมาเรียบร้อยในรถนะครับตอนนี้รอแค่แม่ล่างมาเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปสอบถามแม่ล่างด้วยกันนะครับผมไปด้วยกันเลยครับเอานี้ก็พี่โซฟามันโอ้
<chuckles>
จะรุดเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับผมมื้อนี้ลุ้นกันฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อ
ค่ะ
ชมกันอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างก็คอมเมนต์ให้กำลังใจบ่าวศักดิ์วิโสพรนะครับเด้ออย่าลืมดูคลิปนี้เราไปลืมอย่าลืมไปดูคลิปเก่าๆของผมด้วยเด้อนะครับหลายๆคลิปเนาะให้กำลังใจนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมการเดินทางเราก็เดินมาไกลนะวันนี้
เราทำเป็นแนวทางของรัฐบาลแต่
ครับผม
ถ้า เอฟ ซี คนไหนอยากไปเที่ยวเพื่อนบ้าน ก็ลองลองเบิ่ง
ก็ นะครับผมครับ
ลองเสี่ยงดวงดูนะคะ
ครับผมครับ
แต่ว่า แม่อ่าแม่ตะเคียนเพิ่นให้โชคทางเพื่อนบ้านแม่นอีหลีเดะ
แม่ตะเคียน แม่นจริงๆแม่นแม่นครับ
จ้ะ
ตอนนี้ฟ้าร้องนะท่านผู้ชมอ่ะนี้เรามารถคันนี้นะท่านผู้ชมอืมก็อย่าลืมนะครับผมทุกสิ่งอย่างก็เกิดขึ้นได้นะครับผมอ่ะโอเคนะท่านผู้ชมนะครับผมวันนี้ก็พี่ๆมาหลายช่องนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อนะครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกเลยนะครับผมที่ผมได้เชิญแม่ล่างมาที่สถานที่ตรงนี้คือแม่ตะเคียนนะครับผมที่อยู่ตรงนี้นะครับผมซึ่งหลายๆท่านก็ได้ติดตามทางช่องทางอะไรไปแล้วนะครับผมวันนี้ที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างครับผมเห็นแม่ล่างบอกว่าดูจากไลฟ์สดทางช่องบ่าวศักดิ์
สวัสดีสวัสดีค่ะ ที่มาที่ไปก็เห็นบ่าวศักดิ์มาถ่ายคลิปวันนั้นก็ตรงกับวัน
อ่า
ที่รัฐที่หวยลาวออกเนาะ
ไว้เรา
ก็เลย
แม่นครับ
ดูไลฟ์สด
ครับผม
พอทุ่มหนึ่งเข้าไปทำวัด
อืม
อืมแล้วทีนี้เจ้าแม่ตะเคียน
อืม
เขาไปสื่อเขาบอกว่าเขาอยู่ในน้ำอีกต้นหนึ่งเขายังไม่ขึ้นมาเขาไปสื่อแต่คุยกันไม่รู้เรื่องหรอกคนอยู่ในน้ำ
อ๋อ อ๋อ อืม ครับผม
อืมแล้วเขาก็บอกว่าหกสี่หกสี่วันนั้นก็แม่ล่างก็ถูกทั้งบนทั้งล่างหกสี่หวยลาวเลยวันนี้ก็เลยมา
อ๋อ ครับผม
มาสื่อดูสื่อได้ไม่ได้ก็ลองดูเพราะว่าอีกต้นหนึ่งเขาอยู่ในน้ำ
อืม
รอดูว่าจะสื่อได้แค่ไหนถ้าสื่อได้ก็สื่อถ้าสื่อไม่ได้ก็จุดธูปเอาเนาะ เอฟ ซี ทั้งหลาย
ครับผมครับยังไงก็เห็นบอกว่าวันนี้พอเราติดต่อกับแม่ล่างไว้แล้วปุ๊บเห็นแม่ล่างบอกว่ากำลังทำอะไรนะทำกลวยเนาะทำกลวยทำบายศรีนะครับผมขันห้านะครับเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้นครับ
เฮ็ดขันห้าขันแปดเพิ่นก็ไปจับไปต้องเพิ่นก็อยากให้มา
แม่นครับ อ๋อ อืม
อืมให้มาสื่อเบิ่ง
เพิ่นอยากให้มา
อืมเพิ่นอยากให้ไปสื่อเบิ่งว่าสิเป็นจั่งใดเพิ่นอยู่หม้องใดเพิ่นอยากขึ้น
อืม อ๋อครับผม
อยู่หม้องใดให้มนุษย์เพิ่นได้เห็นว่าเพิ่นอยู่หม้องใดให้เอาเพิ่นขึ้นเพิ่นว่า
อืม
ก็เลยมาสื่อเบิ่ง
ครับผม แล้วก็เป็นครั้งแรกด้วยนะครับผมที่แม่ล่างได้มาวันนี้นะครับผมก็ถือโอกาสนะครับผมวันนี้ผมก็ได้เตรียมอ่าของเซ่นไหว้แม่ตะเคียนเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมสิ่งที่ลืมไม่ได้ก็คือผ้าเจ็ดสีเนาะที่เพิ่นเน้นย้ำแม่นบ่
ผ้าเจ็ดสีเพิ่นอยากได้ผ้าเจ็ดส
อืม พอดีผมีซื้อมาไว้พอดีเลยในรถเลยพอดีเลยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียง แค่แนวทางเท่านั้นแล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผมหลายท่านอาจจะบอกว่านู่นนั่นนี่นะครับผมก็ให้ เป็นความเชื่อแล้วกันเนาะไม่ต้องอธิบายมากเป็นความเชื่อนะครับผมแต่สิ่งที่จะทำได้แบบนี้ก็ต้องเป็นคนที่มีเซนส์หรือว่ามีมีองค์นะครับถึงทำแบบนี้ได้นะครับผมก็ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปทำพิธีด้านในเนาะนะครับเดี๋ยวให้แม่ล่างไปเดินสำรวจดูอะไรยังไงแล้วค่อยให้เขาทำพิธีต่อเลยนะครับไปชมด้วยกันเลยนะครับผมบรรยากาศสดๆตอนนี้ที่แม่ตะเคียนนะครับท่านผู้ชมนะครับ งวดที่แล้วเข้าสามตัวตรงๆนะท่านผู้ชมนะครับผมผมได้ยินชาวบ้านบอกแบบนั้นนะครับ นะครับผมอ่ะ
สา สาธุสาธุสาธุเจ้าแม่ตะเคียนทองมณีจันทร์เอ้ย มื้อนี้ลูกหลานได้ตกแต่งขันห้าขันแปดพร้อมผ้าเจ็ดสีพร้อมน้ำหอมน้ำอบน้ำหอมมาถวายเจ้าแม่ตะเคียนทองเด้
วิ ไปนั่งอยู่ข้างล่างเป็นอะไรครับเป็นอย่างเป็นยังนะนั่งเสียบข้างล่างกัน
อมื้อนี้ มาเฮ็ดให้ดีเฮ็ดให้งามเจ้าแม่ตะเคียนทอง มารับเอาเด้อน้ำอบน้ำหอมมื้อนี้มาตกมาแต่งให้แล้วให้ดีให้งาม อยากได้หยังอยากซื้อหยังก็บอกเด้อเจ้าแม่เอ้ย แป้ง ก็บอกเด้อเจ้าแม่เอ้ยมื้อนี้เอาน้ำหอม มามาพรมให้แล้วอืม ก็สิหอมก็สิงามเจ้าแม่เอ้ยงามคักงามแน่เด้ขึ้นมาอืมมื้อนี้มาขอห้อยขอแขนมาพึ่งบารมี แม่ตะเคียนทองเออลูกทุกข์ยากปากหมอเด้มื้อนี้ได้มาพบได้มาพ้อถือว่าเป็นบารมีของลูกของหลานได้มาพบได้มาพ้อได้ตกแต่งขันห้าขันแปดพร้อมผ้าขาวแพรวาพร้อมธูปพร้อมเทียนพร้อมน้ำส้มพร้อมน้ำชาพร้อมน้ำดื่มพร้อมน้ำอบน้ำหอมมื้อนี้ดีใจหลายได้มาพึ่งบารมีเจ้าแม่ตะเคียนทองภูมิบ้านภูมิเรือนบ้านโนนสำโรงอยู่หม้องนี้วัดวาอารามอยู่หม้องนี้ผู้ข้าก็ได้มา สัมผัสหาแม่ตะเคียนทองซื้อหยังเรียงนามหยังโอ้ยอีแม่จะแม่นเพิ่นผู้โก้จะแม่นเพิ่นผู้งามมาจับมาต้องมาตอมผู้ขาให้ฮู้ให้เห็นรู้เห็นเป็นจริงแน่เด้อเจ้าแม่เอ้ยจะแม่นงามคักงามแน่ฉันหนาว
หนาว หนาว แน่หนาว
ขนลุก
เข้าแล้วนะท่านผู้ชมกดแชร์ขนลุกแล้วท่านผู้ชม
เพิ่นมารับเอา
เพราะว่ามารับห้องเพื่อนเราได้ยินว่าหนาวนะครับเมื่อกี้นะครับผม
ถ้าให้จะใส่บาตรให้ไหม
หื
ฮะ
ถ้าให้ไปแล้วจะใส่บาตรให้ไหมจะทำบุญให้ไหม
ใส่ใส่ครับผมใส่ครับ
ใส่ให้ค่ะ ใส่ให้จ้าให้จ้า
ให้อยู่จ้า ให้อยู่
เขียน
เนี่ยเขาดึงฉันขึ้นอีกแล้ว
หื
เพิ่นบ่บอก
ปูเพิ่นดึงขึ้นเพิ่นบ่ให้ลงไปมันอยู่ในน้ำอยู่หม้องนั้นอยู่ละเวณนั้น
อืม
เพิ่นดึงค่ะเพิ่นเพิ่นดึงขึ้นคือจั่งรอบก่อนเรา
อืม
พระสื่อจิต
สาธุสาธุพุทโธเปิดธัมโมเปิดสังโฆเปิดเปิดให้รู้เปิดให้เห็นเปิดให้เห็นตัวเลขนบัดนี้ด้วยเถิดเจ้าแม่ตะเคียนทองเจ้าขาลูกวันนี้ลูกมาขออืมเลขห้าห้าเลขเก้าเห็นบ่
เลขเก้า
อืม
คันเห็นนี่สิได้เลยเด้ผ้ายเจ็ดสีสิงามกว่าเก่าสิได้ชุดสีฟ้าคือเจ้าว่าสิได้ชุดสีฟ้าคือเจ้าบอกสิได้ชุดสีฟ้าคือเจ้าไปเข้าฝันเด้อแม่ตะเคียนเอ้ยผู้เพิ่นจบผู้เพิ่นงามบารมีเด้อบารมีผู้ข้าได้มาส่องได้มาสอดได้มาเห็นผู้เพิ่นจกเพิ่นงามผู้เพิ่นใส่ชุดไทยเหลื่อมยาบยาบผู้เพิ่นงามเด้อโปรดลูกโปรดหลานลูกหลานสิเฮ็ดตามคำมั่นตามสัญญาเด้อเจ้าแม่เอ้ยนี่
สองเห็นบ่
เลข เลขขึ้นบ่
เห็นบ่
เนี่ย
เอาสองลงตัว
อ่ะขออนุญาตส่องนะครับโอ้ตัวเลขขึ้นนี่เลยตัวเหรอ
เห็นบ่
สะพานตก
โอ้ขนลุกเลยนะผู้ชม
มาส่องเบิ่ง
ผมเห็นเป็นแต่ว่าเลขเก้าเนี่ยชัดมากเลยนะเก้าหรือหกพี่พี่เห็นไหมเข้าไปดูเลยพี่
เดี๋ยวส่องบ่กัน
นี่เก้า
แม่นนั่นเลขเก้าชัดแห้งครับ
เก้าสอง
เก้าสอง
นี่เก้านี่สอง
โอ้เลขโผล่ขึ้นชัดมากเลยนะผู้ชม
เก้าสองหรือหกสอง
แม่นนี่ยิงรูปยิงชัดเลย
นี่
แชร์เลยนะผู้ชมครับแชร์เลยครับ
นี่เก้านี่สามนี่เก้านี่สามนี่เก้านี่สามแม่นบ่
เก้าสามเตรียมกระดาษมาจดเลขนะ
สาธุสาธุเจ้าแม่ตะเคียนเอ้ยโปรดผ่านลูกหลานให้เห็นชัดกว่าเก่าลูกหลานปึกลูกหลานบ่ฮู้มนุษย์ปึกมนุษย์บ่ฮู้ลูบครั้งใดก็ขอให้เห็นเห็นบ่ชัด
ชัดชัดกว่าเก่าเลยมั้ย
ตัวไหนชัด
สามห้า
สามห้า
สามห้าสามห้าสามหก
สามห้าสามหก
นี่ชัดบ่นี่สามห้าคักๆนี่
อืมใครเห็นคอมเมนต์ด้วยนะครับผมใครเห็นคอมเมนต์ด้วยนะครับ
เคยเห็นคอมเมนต์ช่อง
ชัดบ่
ชัดอยู่ในกล่องเห็นชัดอยู่
ชี้เลยครับผม
สามห้า
ในร่างชี้เลยครับตรงนี้ครับ
สาธุคันให้อีหลีให้ถูกกับเลขมันตรงกันเบิ่งเด้อเจ้าแม่เอ้ยแสดงอิทธิฤทธิ์ให้ผู้ข้าได้รู้ให้ผู้ข้าได้เห็นเออคันมันคันแม่ให้คันแม่ยินยอมให้ลูกให้หลานแล้วลูกหลานก็สิใส่บาตรทำบุญเอิ้นหาสิได้เอาฝ้ายเจ็ดสีชุดสีฟ้างามๆมาถวายให้โพดให้ผายลูกเด้อคันแม่ให้อีหลีคันแม่ยินยอมอีหลีสาธุสาธุสาธุ
ตัวนี้เป็นแม่ตะเคียนชุดฟ้า แต่ว่า
อืม
เพิ่นบ่ได้บอกชื่อ
อืม
มันคุยกันไม่รู้เรื่องดึงไปในน้ำเหมือนคนอยู่ในน้ำเนาะมัน
อืม
มันมันก่องๆนะบัดนี้ให้ดีให้งามเด้อให้สมชื่อเออให้อยู่เย็นเป็นสุขโพดลูกโพดหลานบ่ทันได้ให้ลูกหลานเดะนี่ลูกหลานก็ได้มาตบมาแต่งให้อือสัจจะได้เฮ็ดได้ทำแล้วก็ให้ดีให้งามเด้อบัดนี้เจ้าแม่เอ้ย <coughs>
ว่าที่ก็ตรงกับ
สามห้าสามหก
สามห้าสามหกอืม
ว่าสามสองเลขธูป
ตอนนี้เรารอ
อ้าว เลขตรงกับพี่นะนี่
อืม
สองห้า
สามห้ายังลินเห็นบ่
พอพี่นะนี่มาซื้อลอตเตอรี่ไงเพราะว่าพี่ได้บอกเลขสามห้า
อืม สาม
เอาโทรอยู่ไหนสามหาสองสอง
หือจันจันอิหยังชื่อหยังก็บอกมาดู
อืม
อยากรู้ชื่อเด้จะสิได้เอิ้นถูกเนาะ
บอกมาดูคนงามบอกมาเบิ่ง
เอิ้นบ่ถูกก็ว่าบ่เป็นคือกันเดะ
ข้าแต่อ้ายสิรู้นำติบอกมาเบิ่งคนงามสิได้เอิ้นถูกอืมได้ยินอิหยังแต่สอยๆสอยๆสอยๆ
สอยๆได้ยินแต่สอยๆบ่
ใส่ใส่สวรรค์ซื่อๆใส่สวรรค์แม่นบ่ แม่ตะเคียนก็บอกไป
เออ รู้อยู่ดอกว่าหนาว ก็บอกชื่อบอกหม้องอยู่ เจ็ดสีอยากได้ชุดสีฟ้าอีหลี น้ำชาเขียว น้ำชาไทย น้ำหยังก็จะเอามาถวายนี่คือสัจจะ อืม ว่าแต่ให้ว่าแต่บ่ตั๋วว่าแต่บ่ต้มแม่ตะเคียนคนงามเอ้ย คนผู้กกคนผู้ไข่ เออ คันให้อีหลีให้มันตรงกันเบิ่งดู อืม สิได้มาเลี้ยงมาเกืออีหลีล่ะ บ่ตั๋ว
อืม
สัจจะคือสัจจะ บ่ตั๋วบ่ต้มแน่นอน ว่าแต่โผดว่าแต่ให้มันเข้า อืม บ่เข้าลาวก็เข้าไทย บ่เข้าไทยก็เข้าลาว อืม ว่ามาเบิ่งเฮ็ดเบิ่งคักคัก อืม อย่าตั๋วก็พอ คันตั๋วนี่บ่ได้มาให้พอเทื่อเดะ บ่ได้มาเหยียบบ่ได้มายาม เยี่ยมยามถามข่าวเดะคันตั๋วนี่ อืม คันให้ก็สิได้มีเงินมีทองมาหา มาเยี่ยมยามถามข่าว อืม คันบ่ให้นี่โอ๊ย ตัวไผตัวมันเด้อ เจ้าแม่เอ้ย บ่ได้มาอีกพอเทื่อ บ่ได้มาเหยียบพอเทื่อเลยล่ะ อืม เอาลองเบิ่ง ยาวใส่ชุดสีฟ้า
ถ้าปิดคิงเพิ่น
เฮาอยู่จั่งซี้เพิ่นอยู่จั่งซี้ ไม่นะ ได้ยินแต่สอยสอยสอย
อืม
มันซอยบ่
เออ ได้ยินแต่สอยสอย มันนี่สอยบ่หรือจั่งใด ข้าแต่เขินอยู่หั้นก็บ่ได้กันพอเทื่อ บ่ได้ดอกบุญ
อืม อืม
มันสวยจังว่ะ
จากถ้าเบิ่งมื้อแลง
สร้อยสังวาลหรือเปล่า
ทำวัดเสร็จเพิ่นอาจสิเข้าไปก็ได้ อืม เพราะว่ามื้อนั้นสามอีกสามหรือสอง
อย่าว่า <laughs>
เพราะว่าทำวัดมื้อนั้นเพิ่นก็เข้าไป ถ้าเบิ่งมื้อแลงทำวัดอีก
โอ้
มันสิเข้าไปบ่
อ๋อ เป็นมาแรง วัด
สิได้รู้ชื่อ
เดี๋ยวถ้าตามไปบอกทักบอกด้วยเลยจะตามไปสัมภาษณ์ที่บ้านอยากรู้ชื่อแม่ตะเคียนเนาะ เผื่อเพื่อนมาสื่ออะไร
สอง สองหรือสาม
คือที่ทางที่สาม
นะครับในระหว่างที่เรารอนะครับผมผมจะซูมไปที่รูปแป้งนะครับสังเกตที่รูปแป้งให้ดีนะครับ แล้วก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยว่าเห็นอะไรนะครับผม
แต่ตัวนี้ที่หาสามชัดแรง เธอเห็นเป็นตัวใด
ฮะ
เธอเห็นคือฉันบ่นี่ หาสามชัดชัด
เออ สามห้า
ชัดคัก
ถามเบิ่งเนี่ย แล้วเธอได้บอกบอกให้เรียกก่อนเลย
ชัดบ่เสี่ย
สาธุสาธุ เบิ่งจังได๋ว่าเห็นสาม
เห็นคือข้อยเห็นบ่
ก็แนม แนมบ่เห็นนะ มีแต่แม่คู่เลยแนมเห็น
นี่ดิ นี่ เบิ่งคักคัก
อ๋อ
เห็นคือกันบ่
สามห้า สามอยู่ข้างหน้า ชมเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอา
เบิ่งเบิ่งพ่อครูเห็นบ่
มันมาแล้ว
เขาคู่
เห็นคือกันบ่พ่อครู
เบิ่ง ขอคู่ขอคู่
มองบ่เห็นเลยครับจังซี่
เขาคู่แล้วบ่เห็นลงเลย
ขอคู่
เห็นเห็นแต่หน้าแม่แล้วเนี่ย
เออ
เห็นอันเนี้ยรอ
บ่ได้บ่ได้เบิ่งหยังดอกเบิ่งแต่หน้าแม่
เพราะว่ามันส่องไปทางนี้เลย
นะครับท่านผู้ชมเบิ่งเอาเด้อตัวใดครับตัวใดครับเบิ่งเอา
พี่พันเห็นไหมไม่เห็นก็มาตั้งตรงนี้ก็ได้
เป็นอย่างเดียวรอแม่เขียนให้เต็มๆเลย
อ๋อ
อืมรอแม่เขียนให้
ครับเราจะดูแบบเลขแบบชัดๆนะครับแม่เขียนให้ก่อนแล้วก็ เรามาส่อง
ส่องดูเลยนะครับท่านผู้ชมนะครับผมใครเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผม
เบิ่งหน้าแม่คู่ก่อนครับ
หรือว่าที
แม่คู่ผู้งามนะ
โอ้โหในกล้องก็ชัดอยู่นะครับผม
นี่ก็สามห้านี่ก็หกหยังนี่
ใครเห็นตัวไหนก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับผมท่านผู้ชม
ตัวไหน ตัวไหน
หกสองห้า
หกสองหกสองห้า
อันนี้
อ้าวก็ถือว่าอยู่ในอยู่ในกลุ่มหนึ่งอยู่
อันนี้
ก็อยู่ในกลุ่มนี้หกสองห้า
อันนี้
เออหกสองห้าก็อยู่ในกลุ่ม
อันนี้หก หกสามห้า
อืม
สามห้า
นี่หกสามห้าอันนี้
สองห้า
หกสองห้า
เอฟซีเห็นตัวไหนคอมเมนต์มาดูได้จ้ะ
หกสองห้า หก
ที่เห็นเนี่ยที่มันไม่อยู่ในกลุ่มก็คือหกกับสามหาเนาะ
อืม
มันก็ซ้ำเลขสามตัวเนาะเนาะ นี่เนาะ
เอาคือสิมาโตเก่า
คือเขียนต่างหากอะไรพี่ หกสามห้าเขียนให้เพื่อนน้ำเนี่ย
สามหาครับเดี๋ยว เตรียมเขียนเน้นๆนะครับ
เดี๋ยว เลขทูป ออกมาเบิดแล้วบ่เลขทูป
เลขธูปออกหมดแล้ว
ของเราแนมเพิ่นมันเป็นเลขหา
มา
แต่ว่าก็อยู่ในกลุ่มเนี่ยนี่ หกหา
อืม
พอมันเห็นหกหา สองหกสาม
อ่ะโอเค
นี่เธอมาเบิ่ง
เลขทูป
ฮะ
เบิ่ง นี่หก
สามหาคือชัดแท้
นี่สามห้าหกสามห้า
อืม
ชัดเนาะ
สามหกกับสามห้า
สามหกสามหก
สามหกสามห้าก็คือเขียนให้
อืมสามหกกับสามห้านี่แหละ
คนลุกอีกแล้ว
คนลุกอีกแล้วนะผู้ชมอ่ะเดี๋ยวตอนนี้เลขทูปไม่หมดแล้วเนาะ
สามหกกับสาม
เดี๋ยววีเขียนตัวเลขเดี๋ยวให้แม่ล่างเราถือกระดาษนะครับผมสรุปตัวเลขนะครับผมให้ เอฟ ซี นะครับผม
เป็นเพียงแนวทางนะคะ
ครับผม เลข
แม่เทพก็บ่ฮู้เดะสิเข้าบ่เข้าบ่แม่น
ก็เป็นตัวเลขที่
ผู้หูแก้วตาทิพย์ลองเบิ่ง
อืม
มักกะเล่น มักบ่น้อ เอฟ ซี เลขนี่ อืม
น่าจะนะครับผม ก็ถ้าถูกใจก็จัดเลยนะท่านผู้ชมนะครับผมเป็นเลขที่โผล่ที่ต้นตะเคียนที่ทำพิธี
ถูกใจก็มักเด้อหวยลาวหวยไทย
ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลไทยหรือว่า เพื่อนบ้านนะครับผมก็สามารถเสี่ยงโชคได้นะท่านผู้ชมครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับแคปไปเลยนะท่านผู้ชมแคปไปเลยนะครับส่วนเพิ่มหนึ่งเจ็ดเก้าเป็นเลขจากตำหนักแม่เทพนะครับผมก็ให้ท่านผู้ชมนะครับผม ได้ดูกันเป็นเลขเพิ่มหนึ่งเจ็ดเก้านะครับผมขอบคุณทุกท่านที่เข้ารับชมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม
โอเคไป โอเคแล้วเนาะ
สาธุสาธุ